บ้านนี้เมืองนี้มีชื่อเรียกกันว่า ภีมะปุระบ้าง วิมายปุระ หรือพิมายปุระบ้าง ก็เรียกไปตามสำเนียงแต่ละถิ่น เมื่อเป็นบ้านเมือง ก็ย่อมจะต้องมีสถานที่พึ่งทางใจของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ศรีวิเรนทราสมแห่งนี้ เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งพันปีมาแล้ว สมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง และได้รับการทำนุบำรุงต่อๆมา จนได้ชื่อว่า ศรีวิเรนทราสม ก่อนที่จะเรียกว่า ปราสาทหินพิมายนั้น
ไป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  ไปไปไป มารถ เอาแปดตี้กูบ่ย่านอ่ะ ตีเลยตีเลย
ผู้คนชาวพิมาย สืบสานวิถีชีวิตกันมาด้วยความสุข และมุ่งมั่นปกปักรักษาผืนแผ่นดินของตนเองไว้ ด้วยการสร้างเอกลักษณ์การต่อสู้ป้องกันตนเอง พร้อมกับเป็นอาวุธร้ายที่ทำลายคู่ต่อสู้อย่างมีชั้นเชิง และสามารถเอาชัยชนะได้อย่างเด็ดขาด นั่นคือ ศิลปะการต่อสู้มวยโบราณแห่งเมืองพิมาย สิ่งที่เหนือกว่าชัยชนะ คือมิตรภาพ มวยพิมายสอนให้เอาชัย และสอนให้เคารพผู้แพ้ รวมทั้งสร้างมิตรภาพร่วมกัน สืบสานมวยโบราณให้ตกทอดเป็นมรดกสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เพื่อป้องกันตนเอง และปกปักรักษาเมืองพิมายให้ดำรงสุขสถาพร